เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง
20 ปี
เหล้านี่ผู้ใดกินก็เมาเด้อ
พ่อแม่
สุนัขกินก็เมา เบิ่งคนกินนะครับพี่น้อง
ตามพวกพ้องและ
บ่มีสติ
บางพ้องมีศรัทธาหลายได้เสื่อสาดเป็นของอาจผู้ดอน บางพ้องมีศรัทธาผ้าจีวรและผ้าผาด บางพ้องได้ผ้าอาดทับไตร ด้วยใจใสสุดสะอาด บางพ้องได้บาตรและผ้าสบง บางพ้องได้ธงและน้ำเต้า ไม้เฒ่าและคำตาลปัตร มีดตัดเล็บและของเข็ม ดินสอเครื่องประดับบริขารบริโภค บางพ้องได้โตกและคัมภีร์ เหล็กจานดีอันคมกล้ากับทั้งเสื่อสาดอาสนะ ทั้งศิลาและเมี่ยงหมากดูราด้วยเครื่องบริขารเป็นของเกียรตินา
เอาไว้ถ้าเพิ่นเบิ่งตอนเพิ่นเซาเมา
เพื่อจะเห็นหน้าพระแก้วมิ่งเมตไตร ขออย่าได้ทั่วเราไว้อยู่ในโลก ขอให้พ้นจากโศกโศกา ขอให้ไปเกิดดุสิตาล้ำเลิศ เมืองแก้วเกิดยอดนิรพาน เป็นที่สุขสำราญเลิศเดช ขอให้พ้นจากทุกข์เขตอยู่สวัสดี จัตตาโรธัมมา
บ่ได้กินเด้
ธรรมทั้งสี่
บ่ได้กินข้าวแหม